อ่ะคู่นี้นะฮะ มิว ศุภศิษฏ์นะฮะแล้วก็กลัฟ คณาวุฒิครับก็เป็นอีกหนึ่งคนใจดีสองคนนะฮะสองคนใจดีที่เห็น ใจในวิกฤตการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ตอนนี้ครับก็เลยขอออกมาช่วยเหลือโดยนำเงินบริจาคที่ได้นะฮะจากการทำบุญวันเกิดทั้งหมดไปมอบให้แก่โรงพยาบาลครับเป็นจำนวน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท พร้อมยังฝากถึงแฟนๆอีกว่าคิดถึงมากๆแล้วก็อย่าลืมดูแลตัวเองกันด้วยถ้าเกิดมีโอกาสตนจะมาไลฟ์บ่อยๆครับ
ที่เราจะต้องมาต่อสู้กันเองนะครับ
คือผู้จัดการผมอะเขาเข้าไปคุยกับทางโรงพยาบาลไว้แล้วเขาบอกว่าเหมือนทางในเขาขาดอุปกรณ์จริงๆครับเพราะว่าเหมือนตอนตอนที่ผมไปเนี่ยเหมือนทางโรงพยาบาลเนี่ยส่วนใหญ่แบบ เหมือนการตรวจไข้ตรวจอยู่ข้างนอกเลยตรวจ outdoor เลยครับผมอากาศแบบ คืออากาศปกติเลยแล้วซึ่งผมรู้สึกว่าแบบเหมือนพนักงานไม่ใช่ข้อพนักงานเออผู้บุคลากรครับผม ก็อากาศมันร้อนมากแล้วผมรู้สึกว่าเหงื่อออกแล้วมันแบบทำให้ติดเชื้อได้ง่ายเนี่ยผมผมรู้สึกว่าเหมือนสถานที่ไม่ค่อยเอื้ออำนวยที่โรงพยาบาลชลบุรีเนี่ยเหมือนตอนนี้ผู้ป่วยเยอะมากเลยครับ ก็ได้คุยคุณหมอคุณหมอบอกว่าตอนนี้เรื่องโควิดอ่ะที่ชลบุรีอ่ะเหมือนติดเป็นอันดับสามเลยมียอดคนติดเชื้ออันดับสาม ก็คือเขาบอกว่าเงินที่เราได้เอาไปทำบุญเนี่ยเขาจะเอาไปซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์เกี่ยวกับเรื่องโควิดโดยเฉพาะเลยครับอยากจะบอกว่าคิดถึงแฟนๆทุกคนมากเลยครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เราก็เจอกันบ่อยมากเวลาทำงานแต่ว่าช่วงนี้ก็ มันมีหลายๆอย่างทำให้แบบงานมันเลื่อนๆไปก็ไม่ค่อยได้เจอกันก็บอกว่าอยากบอกว่าคิดถึงครับผมแล้วก็อยากให้ทุกคนเนี่ยดูแลตัวเองดีๆแล้วก็รักษาสุขภาพด้วยทานของที่มีประโยชน์ แล้วก็ออกกำลังกายบ่อยๆครับถ้ามีโอกาสก็ทานวิตามินด้วยนะแล้วก็ใส่แมสครับถ้าไปไปข้างนอกให้ผมเจอล้างมือด้วยนะครับแล้วก็พยายามล้างมือให้สะอาดด้วยครับผม
อืม
ก็อยากเจอทุกคนเร็วๆนี้ครับก็แต่ก็ต้องรอไปก่อนนะก็อยากจะบอกว่า ผมก็ถ้ามีโอกาสเนี่ยก็จะพยายามมาไลฟ์คุยกับทุกคนให้มากที่สุดครับผม
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ